สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะไปลองคำนวณเกรดกันนะคะ หลังจากที่เราเคยทำมาหลายอันเนาะ ก็จะเป็น Excel เป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้เราจะมาทำใน Excel VBA นะคะ ก็ใครสนใจก็ไปตามชมกันค่ะ อันเก่าเราปิดไปก่อนนะคะ ปิดไปก่อน เราเปิดของเราอันใหม่นะคะ Excel ของเราอันใหม่ เลือกตัวว่างนะคะ แล้วก็ตัวสังเกตดูก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเมนู Developer นะคะ ก็ให้ไปที่ไฟล์ Option นะคะ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ Customize Ribbon ติ๊กเลือก Developer ตัวนี้นะคะ แล้วก็โอเค จะมีเมนู Developer ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นหน้าจอการทำงานของเรานะคะ อันนี้เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเราจะลองคำนวณเกรดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาออกแบบหน้าตาก่อนนะคะ grade เกิดจากคะแนนใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะมีคะแนนเราอาจจะมีอาจารย์3ท่านเนาะ เป็นอาจารย์1นะคะ อาจารย์1อาจารย์2อาจารย์3สมมุติมีอาจารย์3ท่านให้เป็นคะแนน ตัวนี้เป็นคะแนนนะคะคะแนนตึ๊ดๆๆมาเป็นคะแนน อันนี้ก็จะเป็นรวม อันนี้ก็จะเป็นเฉลี่ยก่อน แล้วก็ออกมาเป็นที่เกรดนะคะ นี้เราวางแผนก่อนเนาะ โดยที่เกรดเนี่ย เกรดเราจะ 80 ขึ้นไปให้ 4 70 ขึ้นไปให้ 3 60 ขึ้นไปให้ 2 50 ขึ้นไปก็คือ 1 นะคะ อันนี้วางแผนไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ย่อเข้าหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาที่ตัว developer ของเรา developer อยู่ไหนเอ่ย เอาไปหาก่อน developer นะคะ แล้วก็ไปที่ Visual Basic แล้วก็ไปสร้างโมดูลขึ้นมา 1 อันนะคะ โอเค sub เขียนฟังก์ชันนะคะ sub ก่อนเลย C grade GRADE แล้วแต่จะตั้งนะคะ ชื่อฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ enter ไป อันดับแรกเราต้องหาก่อนเนาะ หาคะแนนก่อนนะคะ หาคะแนนก่อนต้องหาตัวนี้ก่อน เอาสีเหลืองนะคะ เสร็จหา grade หาค่าเฉลี่ย เสร็จถึงมันจะเป็น grade เอาเป็นสีฟ้าละกัน ก็เก็บค่าข้อมูลก่อนนะคะ dim S1 เรามีสกอร์3อันใช่ป่ะ S2 S3 S เป็นซิงเกิลนะคะ เป็นตัวเลขที่มีทศนิยม แต่ว่าเก็บข้อมูลไม่เยอะเป็นซิงเกิลนะคะ เรา save ก่อนเนาะ save เราดูตัวนี้นะคะ เลือกชนิดเป็น Excel Macro Enable Workbook นะ อันนี้ก็จะเป็น 05 แล้วนะคะ โอเค S1 เราให้ S1 เท่ากับ อาจารย์คนที่ 1 อาจารย์คนที่ 1 ก็คือ G9 นะคะกับ rank C9 dot value S2 S2 ก็เป็น C10 นะคะ อันนี้เป็น S2 อันนี้ก็เป็น S3 C11 C11 อ๋อไม่ใช่ C นะคะ เป็น G ตัวนี้เป็น G ขออภัย เป็น G นะคะ คอลัมน์ G G G นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปรวมก่อนนะคะ เอารวมก็ G เนาะ G rank ต้องบอกว่า rank นะคะ R A N G E rank G 12 dot value value ไม่ใช่ validation value มีค่าเท่ากับ S 1บวก S 2บวก S 3ค่ะโอเค ไปรันดูก่อนเนาะ อันนี้ 10 20 30ลองดูก่อนนะคะ รันดู รวม 60 ถูกไหมคะ 60 ถูกแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ ค่าเฉลี่ยก็เอาผลรวมมาหาร 3 ใช่ไหมคะ ผลรวมของเขาก็คือตัวนี้เนาะ ตัว rank ตัวนี้นะคะ อ่ะ ก็ rank G บรรทัดต่อไปเป็น 13 G 13 G 13 dot value เท่ากับตัวเนี้ยก๊อปมาเลยนะคะ เนี่ยตัวเขาข้างบนเรานี่แหละ หารด้วย 3 เนาะ เพราะว่ามันบวกกัน 3 ตัวนะคะ หารรันดูก่อนเนาะ 20 ถูกต้องไหมเอ่ย 236 โอเค เฉลี่ย 20 20 เกรดมันจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่เนาะ อันนี้เป็น 50 60 70แล้วก็รันใหม่นะคะ 60ยังพอจะมีเกรดบ้างเนาะ <laughs> เกรดเราเป็นอย่างนี้นะคะ เกรดเราอย่างนี้ 60 ถ้าดูด้วยตาก็จะเป็น 2 นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาคำนวณเกรดแล้วทีนี้ คำนวณเกรดก็เราจะใช้ if นะคะ if เดี๋ยวเราเก็บค่าตัวแปรก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อความสะดวกเนาะ เขียนยาวๆนี่มันไม่สะดวกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราตั้งตัวแปรเพิ่มเป็น total แล้วกันเนาะ total total นะคะ ให้ total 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 เท่ากับตัวนี้ ตัว rank ตัวนี้นะคะ ตัว rank ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ if total มากกว่าหรือเท่ากับ 80 then เดี๋ยวเอาทีละตัวนะคะ then end if อันนี้เป็นไวยากรณ์มันนะคะ ถ้ามากกว่าเท่ากับ 80 ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรเนาะ ก็ให้เกรด เอาเกรดก่อนแล้วกันนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตั้งตัวแปรอีกอันนึงก่อนนะ grade grade as string เพื่อความสะดวกในการเขียนโปรแกรมนะคะ ตัวนี้ก็ให้เกรดมีค่าเท่ากับ a โอเค เดี๋ยวเราไปเพิ่มก่อนนะ 80 80 นะคะ เราอยากให้มันเป็น A อยากให้เป็น A พอได้ A ปุ๊บ พอได้ A ปุ๊บ ตัวนี้เอามาจาก end if นี่ก่อนนะคะ ก็จะให้เซลล์นี้นะคะ เซลล์นี้ก็คือ rank C G G14 G14 dot value เข้ากับ grade รันดูก่อน A มาแล้วนะคะ A โอเค นี่เดี๋ยวไปเขียนอันต่อไป if total มากกว่าเท่ากับ 80 ให้เป็น A ถ้าไม่ใช่ล่ะก็ else นะคะ else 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 ต้องใส่ if ต่อเลยนะคะ if total มากกว่าหรือเท่ากับ 70 then ให้เกรดเท่ากับ B เดี๋ยวเราค่อยๆทดสอบไวยากรณ์เราไปนะคะ อันนี้ถ้าสมมติว่าน้อยกว่าเราปรับลงนิดนึงนะคะลองรันดูก่อน เป็น B นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ก็คือผ่านเงื่อนไขนี้มาแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็มาเช็คเงื่อนไขนี้ มากกว่าเท่า 70 ก็เป็น B อะไรต่อ total 70 else if else ใหม่นะ ถ้าไม่ใช่ล่ะ else แล้วก็ใส่เงื่อนไขต่อเลยไม่จบนะคะ เราต้องใส่ if ต่อไปต่อ total มากกว่าหรือเท่ากับ 60 then ก๊อปมาเลยดีกว่านะคะก๊อปมาเป็น C นะคะ เป็น C เช็คดูก่อนไหม เช็คดูก่อนเนาะ เช็คดูก่อนนะ 10 นะคะแล้วรันใหม่73 ต้องเปลี่ยนอีก เปลี่ยนข้อมูลก่อนนะ ส่วนนี้เป็น 60ล่ะ 70 70 ก็ยังเป็น B อยู่นะคะเอา 50 อ่ะ 66 เป็น C แล้วนะคะ หมดยัง เหลือ 50 else if ก่อนแล้วกันเนาะ ก๊อปมานะคะ ก๊อปนี่มาเลย Ctrl C Ctrl V total มากกว่าหรือ 50 ให้เป็นอะไรเหลืออะไรอีก D นะคะ D จริงๆ อันนี้เราใส่ 1 2 3 4 นะเอาใหม่ว่า A อันนี้เป็น B นะคะ เป็น C อันนี้เป็น D โอเค เหมือนกันละทีนี้นะคะ D ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 เป็น D D เดี๋ยวลองทดสอบอันนี้เป็น 70 ดียังไม่ดี60 60ได้60ยังไม่เป็นดีนะคะ อ๋อพิมพ์ผิดขออภัย56เป็นดีแล้วนะคะ สุดท้ายละ สุดท้ายแล้วนะคะเอาสุดท้ายตรงนี้สุดท้ายแล้วก็คือ else else อย่างเดียวคือเราไม่มีเงื่อนไขต่อแล้วก็เป็น else อย่างเดียวนะคะ else ก็ก๊อป grade มา ให้ else ถ้าน้อยกว่านี้ล่ะเป็น f ละ f นะคะ ลองรันดูค่ะ50พอดีก็ยังไม่ F ตรงนี้คลิกตรงนี้40 46 F แล้วนะคะ เดี๋ยวลองพิสูจน์อีกทีนึงเนาะตัวนี้นะคะว่ามันจะยังกลับมาเหมือนเดิมไหม อันนี้เป็น80 70 90เป็น A นะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวถ้าไงไปลองทำดูนะคะถ้าติดตรงไหนยังไงถ้ามันไม่ได้ก็ ไลน์มาถามก็ได้นะคะเขียน โน้ตไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรายังเป็นน่าจะเป็น Excel VBA ต่อนะคะแล้วเดี๋ยว ก็ที่ค้างไว้ของตัว Excel ก็เดี๋ยวต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะยังไงก็ถ้าคลิปไม่มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ